สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่า ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ชาวมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน และชาวพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ถึง สิบห้า ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ หรือ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่า และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุน้ำเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่าคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณและเขาถึงกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันนะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่สามเหรียญ ไพ่สองเหรียญค่ะ ไพ่แปดเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ Hermit อ่า ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยคุยกับคนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ อาจจะเอ่ออยู่ในแวดวงการศึกษา อยู่ในแวดวงธุรกิจ ทำงานที่เดียวกันแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เอ่อ เจอกันจากสถานที่ทำงานจากการดีลงานอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนาะที่คุยกับคนเหล่านี้นะคะ ส่วนนะคะสาเหตุตามหน้าไพ่เบื้องต้นนะคะ ที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน หนึ่งเลยนะคะ เอ่อ มีการ มีการแยกไปเรียนต่อ หมายถึงว่าไปศึกษาต่อไปเรียนต่อต่างประเทศ ไปเรียนต่อที่ไกลๆนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันดูยากลำบากในการพูดคุยในการใช้ชีวิตในการศึกษาดูใจหรืออะไรก็แล้วแต่นึกออกปะ เออ อาจจะเป็นสาเหตุนี้ก็ได้นะคะ สองนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นเขาเรียกว่ามี มีความสัมพันธ์ที่เป็น third เป็นความสัมพันธ์ที่กลิ้งไปกลิ้งมาไปไปกลับกลับระหว่าง choice สอง choice แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สามนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เอิ่ม มีใครคนใดคนหนึ่งบ้างาน <laughs> นึกออกไหม เออ บ้างานนะคะ บ้าแต่แบบเรื่องของตัวเอง สนใจแต่เรื่องของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย โดยที่ละเลยความรู้สึกของคนรัก ทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องจบลงแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า สถานการณ์นะคะ บรรยากาศนะคะ ในเรื่องของความรักสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่าในช่วงเดือนในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ควีนถือถ้วยค่ะ ไพ่สเตรทนะคะ ไพ่เดอะมูน และเป็นไพ่ ไฮโลแฟน ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับคุณในช่วงเดือนมีนาคมนี้เนาะ ไม่มองว่า บางคน ตามหน้าไพ่ยังยังคิดถึงยังนึกถึง ยังมีความรู้สึกวนเวียนอยู่กับคนเก่าๆ ภาพของเขาวนอยู่ในหัววนอยู่ในใจนะคะ ยังไม่สามารถที่จะลบคนคนนี้ออกไปจากใจออกไปจากสมองได้นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ย เหมือนกับปิดกั้นตัวเองไปเลย อยู่กับตัวเองไปเลย ปิดกั้นตัวเองไปเลยนะคะ ไม่เปิดใจให้กับใครนะคะ ถึงบางคนถึงขั้นกับแบบ ต้องหาที่สงบจิตสงบใจนะคะ ไปแบบถือศีลปฏิบัติธรรมอะไรประมาณนี้ก็ได้ ให้ ให้เรารู้สึกว่า จิตใจมันสงบลงอะ เออ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่า กับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ มาดูกันว่าคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุน้ำก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนั้นมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่หกดาบนะคะ ไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ และเป็นไพ่แฮงแมน ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนั้น เอาจริงๆ ความจริงแล้วคุณก็อยาก move on เหมือนกันนะ แต่มันรู้สึกว่ามัน move on เป็นวงกลมอะ คุณ คุณรู้ว่าตอน ตอนนี้ถึงแม้ว่าคุณจะคิดถึงเขามากมายขนาดไหน มันก็ มัน มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่าการคิดถึงเขาคือการกักขังหรือว่าทำร้ายตัวเอง แต่คุณก็ยังเลิกคิดถึงเขาไม่ได้นะคะ มัน move on เป็นวงกลมจริงๆนะคะ อืม เนาะ คือเหมือนกับ รู้หมดนะคะ รู้ทันถึงความคิดตัวเอง รู้ถึงผลที่จะเกิดขึ้นนะคะ จากความคิดถึงนั้น แต่ก็ไม่สามารถจริงๆที่จะลืมคนคนนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนรักเก่าคนนั้นค่ะ คนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึงนะคะ คนคนนั้นคิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่อ่า Devil ค่ะ ได้เป็นไพ่ Emperor นะคะ ไพ่อัศวินถือถ้วยค่ะ และเป็นไพ่สามถ้วย ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ มีชาวราศีเมษลัคนาเมษ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ นึกถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น เอ่อ คนคนนี้คิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคุณ ถ้าหากว่ายังยังยังไม่บล็อกกันไปเนาะ ยังยังส่องกันได้ทางโซเชียล เขาก็ยังส่องคุณอยู่นะ เขาก็ยังไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้ เพียงแต่ตัวเขาเองมีอีโก้นึกออกปะ คือยังไม่ลืมหรอก ยังส่องอยู่ แต่ไม่ทัก เออ อยากทักแต่ไม่ทัก มีอีโก้นะคะ แบบไม่รู้สึกว่าจะแพ้ถ้าทักคุณก่อนอะไรประมาณเนี้ย นึกออกไหม เออเขาอยากคุยกับคุณค่ะนะคะ ไพ่อัศวินถือไม่อ่าถือถ้วย อยากคุยนะคะ อยากเจอ อยากพูดคุย อยาก อ่า เขาเรียกว่ากลับไปคุยดีๆอ่ะ นึกออกไหม แต่ติดที่อีโก้ ติดที่ศักดิ์ศรีอะไรประมาณนี้ เออ หยามไม่ได้ แพ้ไม่ได้นะคะ ทำให้ตัวเขานิ่งๆ เงียบๆ อ่า ประมาณนี้ อันนี้ก็คือคุณความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่า เอาค่ะอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก กับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะ ว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Empress ไพ่ Chariot ค่ะ ไพ่ Queen ถือดาบและเป็นไพ่แปด อ่า เจ็ดเหรียญนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ก็จะมองกันดูอยู่ห่างๆ มองดูกันอยู่ห่างๆ เออ มองดูกันอยู่ห่างๆนะคะ แล้วก็จะไม่ได้มีการทักทาย จะไม่ได้มีการพูดคุยอะไร เพราะว่าคุณก็ไม่กล้าที่จะทักเขาไป เขาก็ไม่กล้า ไม่ใช่ไม่กล้า เขากลัวเสียศักดิ์ศรี กลัวเสียฟอร์มที่จะทักคุณก่อนนะคะ ดังนั้นในเมื่อต่างคนต่างเงียบก็ต่างคนต่างส่องเท่านั้นได้เท่านั้นนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่เก้าดาบนะคะ ไพ่ สี่ ดาบและเป็นไพ่สี่ถ้วย ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในส่วนของคำแนะนำไพ่บอกว่า เอ่อ ในเมื่อมันทำอะไรไม่ได้แล้วในความสัมพันธ์คุณจะคิดเยอะคิดมาก มันไม่มีประโยชน์อะไรนึกออกไหมอืม ก็ในเมื่อมันทำอะไรไม่ได้อะคุณก็ต้องรู้จักที่จะปล่อยวาง อย่าเก็บไว้อย่ากำก้อนหินก้อนกรวดไว้มันเจ็บเองนะคะ คนที่ไม่คนที่เจ็บคือคนที่ไม่ปล่อย คนที่เจ็บคือคนที่ยังยึดติด ดังนั้นทำอะไรไม่ได้ค่ะ นอกจากยอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้น มันอาจจะทำไม่ได้ในภายในสามวันเจ็ดวันหรอกแต่ถ้าหากว่าคุณ พยายามนะคะ อย่างน้อยเดินหน้าสองก้าวถอยหลังสามก้าวมันก็ยังมีความพยายามอยู่สักวันหนึ่งคุณจะเดินหน้าโดยที่ไม่ได้ถอยหลังเลย เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่าค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ